เลขากกต.เผยสสรับหนังสือรับรอง สี่วัน สี่ร้อยสี่สิบสี่ คนแง้มมีเรื่องร้องเรียนเพิ่มจาก แปดสิบสอง คน อุบตอบรายละเอียดเตรียมถอดบทเรียนเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.นายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ตรวจเยี่ยมและดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการมอบหนังสือรับรองผลการเลือกตั้งให้กับสส พร้อมให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้มีผู้มารับหนังสือรับรองแล้ว สี่ร้อยสี่สิบสี่ คน ภาพรวมทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แต่หากสส คนไหนที่ไม่ได้มารับหนังสือรับรองอย่างเป็นทางการภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนยังสามารถมารับภายหลังได้ที่ชั้น ห้า สำนักงานกกต.นายแสวงกล่าวอีกว่าส่วนการทำงานจากนี้กกต.ยังต้องทำงานตามหน้าที่ตามปกติในส่วนการพิจารณาเรื่องร้องเรียนคัดค้านผลเลือกตั้งนั้นอยู่ที่สำนักงานหรือคณะกรรมการสืบสวนว่าสืบสวนและทำความเห็นมาได้มากน้อยแค่ไหน และทยอยส่งเรื่องเข้ามาส่วนหลังประกาศรับรองส มีคนร้องเรียนมาเพิ่มจาก แปดสิบสอง คนแต่ว่ายังไม่ได้เปิดดูในรายละเอียดเพิ่มเติมนายแสวงกล่าวว่าสำหรับสรุปบทเรียนการจัดการเลือกตั้งจากนี้กกต.ต้องไปดูการบริหารจัดการเลือกตั้งซึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมามีปัญหาระหว่างทางเกิดจากการบริหารจัดการในส่วนของกกต.ก็ต้องดูว่าจะปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างไรและส่วนหนึ่งเกิดขึ้นจากกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกปน.ซึ่งเห็นภาพชัดเห็นปัญหาแต่เชื่อว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกบางเรื่องก็เกิดขึ้นไม่จริง บางเรื่องทำตามกฎหมายแต่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจและคิดว่าต้องทำอีกแบบทางกกต.ก็ต้องชี้แจงเมื่อถามถึงการเลือกตั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นายแสวงกล่าวว่าเป็นการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา สว องค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ.ที่จะครบวาระในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด